สวัสดีค่ะทุกคนพบกันกับช่องซีฟางพายิ้มอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องจะไปน้ำตกสาริกาค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบนาฬิกาน้องจะขับมอเตอร์ไซค์ออกจากกรุงเทพเพื่อไปนครนายก น้ำตกสาริกาเนี่ยอยู่ที่นครนายกนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะขับมอเตอร์ไซค์ไปกันเดี๋ยวน้องจะพาไปดูนะคะว่าน้ำตกเนี่ยสวยแค่ไหน เพราะว่าน้องเห็นรีวิวคือแบบว่าคนไปเยอะมาก เราจะออกเดินทางกันแล้วนะคะ จุดหมายปลายทางของเราคือที่ไหนนะ นครนายกนะคะ น้ำตกสาริกาค่ะ เราจะใช้ระยะเวลาในการไปประมาณ สองชั่วโมงนิดๆ อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่โลนะคะทั้งหมด สวมเสื้อทับไปอีกตัวหนึ่งเพราะว่าอากาศค่อนข้างร้อนมาก โอเคค่ะ เราออกเดินทางกัน ระยะทางเลยอีก สิบสี่ กิโลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะแวะกินข้าวก่อน ตอนนี้น้องอยู่ที่ เอ่อ ร้านไหนไม่รู้อยู่ข้างทาง <laughs> คนมาแล้วอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นกระเพราหมูกรอบนะคะ แล้วก็มีสั่งไปอีกสองอย่าง ทุกคนมาแล้วอีกอย่างหนึ่ง ไก่ย่าง เกือบอดกินแล้วไหมล่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวน้องขอกินข้าวก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตัดไปที่น้ำตกเลยแล้วกัน ขอโทษนะคะ ไม่ได้กินข้าวให้เสร็จก่อน อร่อยมาก เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกเลยนะ น้องถึงแล้วนะคะทุกคน อันนี้น้องจะจอดรถไว้ข้างล่างนะคะ เพราะว่าอยากเดินเล่นด้วย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศระหว่างตอนเดินขึ้นไป แต่ตอนนี้น้องขอหาห้องน้ำก่อน คนถ้าใครปวดชิงช่องที่นี่เขามีห้องน้ำให้ด้วยนะ ค่าบริการคนละห้าบาท ของกินเยอะมากทุกคน <gasps> ฝนตก ทุกคนเหมือนน้องเห็นน้ำตกด้วย ส่วนตรงนี้ก็จะมีค่าจอดรถ สี่สิบบาท เราจะขึ้นน้ำตกกันแล้วนะ ผู้ใหญ่หนึ่งคนค่ะ ขอบคุณค่ะ ตั๋วสี่สิบบาทนะคะ ทุกคนได้มาแล้ว โอ้ เราไม่เห็นอะไร ให้ดู เห็นไหม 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 มีน้ำตก เห็นน้ำตกแล้ว เตรียมเสื้อผ้ามาเล่นน้ำได้นะคะ อันนี้จะเป็นจุดรับประทานอาหาร เขามีโต๊ะหินอ่อนให้ ถ้าฉันมาคนเดียวใครจะถ่ายรูปให้ฉันเนี่ย คนเยอะมาก ทุกคนเล่นน้ำได้นะ แต่ต้องเดินขึ้นบันได สู้ไหมอ๋อ ไปกัน นึกว่าคนจะน้อย สวยมากเลยอ่ะ มันสวยมาก ดู ยังไม่เห็นหรอก พาเข้าไปใกล้ๆหน่อย น้ำตกสาริกา น้ำลึก สองจุดสาม เมตร พาไปดูใกล้ๆทุกคน สวยมาก ถือว่าคุ้มค่า แป๊บนึงทุกคนน้องขอถ่ายรูปแป๊บ ถึงแล้วจริงๆ สวยมาก ถ่ายเองไปก่อนนะมาคนเดียว สวยทุกมุมค่ะ ทุกคนดูแสงสวยมาก น้ำตกสาริกาในที่สุดเราก็มาถึงแล้ว อันนี้อยู่จังหวัดนครนายกนะคะ เดี๋ยวน้องขอไปถ่ายรูปก่อน ข้ามไปถ่ายฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวไปเอาบรรยากาศฝั่งนู้นมาฝาก ไปได้ กลัวลื่นมากเลยเด้อ โอ้ ไปได้ไหมเนี่ยไปได้ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอพี่เขาถ่ายรูปเสร็จก่อน ทุกคนจะบอกว่าเสียงน้ำตกดังมาก อ่ะเอาไม่เป็นไรค่ะหนูจะไปฝั่งนู้น ยังไม่เห็นว่ามาถึง ทุกคนกลัวมันลื่นมากเลยอ่ะ มันไม่เห็นแบบ โอเค โอเคเรื่องทุกคน ฉันมาได้ ฉันต้องไปได้ ทุกคนแต่ว่าไปจริงๆมาใส่รองเท้าเนี่ย มันลื่นกว่าอีกนะเนี่ยถ้าตอนถอดอ่ะ ทุกคนเดี๋ยวขอหาที่ตั้งกล้องก่อนนะจะถ่ายตรงนู้น พี่เขายังอยู่อยู่เลยรอพี่เขาออกไปก่อน แป๊บนะทุกคน รอก่อน รอพี่เขาไปแบบ น้ำตกสวยมาก โอ้โหมันจะได้รับความบาดเจ็บ แต่ยังยังดีอยู่ แล้วน้องขอเก็บรูปก่อนที่นี่ขอเก็บรูปแบบให้สะใจไปเลยนะทุกคนนะดูน้ำตกคือสวยมากเราจะไม่ยอมแพ้เดี๋ยวน้องจะตั้งกล้องถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวจะไปเดินเล่นก่อน เฮ้ยทุกคนเราจะเดินลงไปแล้วนะ ไปกัน มันลื่นมากนะทุกคน ทุกคนดูท่าถ่ายวิดีโอนี้ ไปก่อน ขอโทษค่ะ ลื่นจัดเลย แต่จริงๆนะว่ามันใส่รองเท้าเนี่ย น่าจะไม่ลื่นเท่าถอดนะเนี่ย ดู ไปกันทุกคนเดี๋ยวจะไปต่อที่อื่นแล้ว <laughs> ไม่รู้มีเวลาเหลือหรือเปล่า ถ้าไม่เหลือก็ กลับบ้าน เดี๋ยวอยากไปแวะหาอะไรอร่อยอร่อยกินก่อนนะทุกคน โอ้โหกางเกงเปียกแล้วตอนนี้ใส่กางเกง ชอบมากมันสวยมาก ทุกคน สดชื่น โอเคเราลงไปกันเถอะ พอแล้ว เพิ่งเริ่มทำคลิปเลยเนี่ยเพิ่งมองนี่เขินกล้อง ไปกัน อ๋อใส่กางเกงเปียกเลย โอเค ทุกคน และนี่คือบันไดที่น้องเดินขึ้นมาเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูดีๆ ไปเดี๋ยวพาดูตอนลง นี่นะทุกคนสามารถซื้อของมากินเล่นด้านในได้ แล้วก็ระหว่างทางตรงทางเข้าก็จะมี ร้านขายอาหาร ของกินเสื้อผ้าเยอะแยะเลย คุ้ม สวยมาก ตอนนี้น้องอยู่ข้างล่างแล้วนะคะ เดินจากบันไดลงมาแล้ว แล้วก็นี่นะคะ ทุกคน อันนี้มีที่นั่งกินเล่นนะคะ ทุกคนสามารถซื้ออาหาร ซื้อของกินเล่นมานั่งกินเล่นข้างในได้ แล้วก็ตรงข้างหน้าทางเข้านิดนึงเขาจะมีโต๊ะหินอ่อนให้นั่งเล่น ร่มมาก ร่มเย็นมาก อุ๊ย เห็นสาวใส่บิกินี่ <laughs> นี่แหละมาคนเดียวถ่ายเอง มีความสุขจัง จริงๆก็ไม่ได้สุขขนาดนั้นหรอก จริงๆก็ไม่ได้สุขขนาดนั้นหรอกทุกคน แต่ก็ต้องพยายามหาความสุขให้ตัวเอง ไม่ได้เอาชุดมาไว้สำหรับเปลี่ยนเล่นน้ำ ไว้รอบหน้าแล้วกัน แต่รอบหน้ามาจะเอาชุดมาเปลี่ยนเล่นน้ำ โอเค ค่ะ ตอนนี้น้องอยู่ทางออกแล้วนะคะ ค่าบัตรเข้าคนละสี่สิบบาท สองคนแปดสิบ ตามนี้เลย ส่วนตัวน้องเองก็ขับรถมอเตอร์ไซค์ คนเดียว ขับมาจากกรุงเทพ ที่นี่เราอยู่นครนายก สบายใจมากทุกคน อิ่ม เดี๋ยวน้องไปตัดคลิปให้ดูนะคะ รอชมกันได้เลย แล้วก็สำหรับคลิปนี้น้องขอปิดกล้องตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่รับชมคลิปน้องมาถึงตอนท้ายนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อก็รอ subscribe กันไว้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย